ก็ลักษณะการเล่นนะฮะก็จะคล้ายกับเกมของ พวกจริงๆก็คือแนว MOBA นะฮะแนว MOBA นั่นเองนะฮะก็เดินไปตีฐานเขาตีป้อมเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าเกมนี้มันง่ายฮะที่สำคัญที่สุดที่เราค่อนข้างชอบคือเกมมันค่อนข้างเร็ว คือสัก10 นาทีน่าจะจบแล้วอะฮะปกติถ้าเราเล่น Dota ใช่ไหม Dota นี่ก็รอไปสัก อย่างต่ำๆก็ต้องมีครึ่งชั่วโมงอะประมาณนี้นะฮะกว่าจะเอนกันได้ใช่ไหมฮะประมาณสัก10 นาทีก็จบอะไรเงี้ยฮะ
Welcome to the arena.
นะฮะ ลักษณะของการเล่นเกมเนี่ยฮะมันจะมีเหมือนกับอาวุธแนะนำให้ตรงมุมนี้นะฮะ วันนี้เราได้ลำโพงคู่ของ E8 มา review นี่สนั่นเลยนะเสียง นะฮะ เราก็จำไม่ค่อยได้แล้วด้วยว่าเล่นยังไง เนี่ยอันนี้คือ Attack นะฮะแล้วเวลาเดินเนี่ยเดินจากตรงนี้ได้เลย นะก็หมดปัญหาไปสำหรับใครที่คิดว่าเอ๊ะพี่ผมต้องใช้เมาส์หรือเปล่าโอ้เรามองแทบไม่เห็นเลยอะเอาไปทางไหนกันสักทางดิพี่เอาสักทางผมไปทางนี้กัน โอเค นะฮะก็จะมี skill ติดตัวนะฮะก็เล่นสักพักนึงก็จะมีให้เราเลือกนะฮะหลายแบบ นี่เป็น sprint นะฮะก็คือวิ่งเร็วนั่นเองนะฮะ ต้องรีบไปยิงค่ะเดี๋ยวไม่มีเลเวลต้องมองผ่านจอของกล้องอีกทีนึงนะฮะ ลักษณะของการยิงก็คือมันจะยิงเห็นวงกลมไหมฮะเห็นวงกลมไหมมันก็จะยิง เนี่ยฮะ มันจะเล็งไปที่นี่ไงโดนไปสิ โดนไปสิ ซินอะไรเนาะลาก่อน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 อันนี้เหมือนตัวนี้พอ ยิงพอครบ4 ครั้งอะไรเงี้ยมันก็จะแบบเหมือนมีท่าชุดๆของเขาอะไรเงี้ยฮะ ไปซะ ตายตายนี่ไง ผมไม่อยากจะเหลามากหรอกเดี๋ยวจะแหลม ตายซะให้รู้แล้วรู้รอด เนี่ยฮะ อันนี้ก็จะมีกด เนี่ยฮิวตัวเองได้ด้วยนะ อาจจะกดไม่ค่อยโดนบ้างนะเพราะว่าบอกตรงว่ามองผ่านกล้อง ผ่านจอของกล้องอีกทีนึงอ่ะ นี่ฮะเราก็ทำลายป้อมเขาฮะเกมนี้สนุกมากจริงๆอยากให้ทุกคนลองเล่นกันโอ้ยว้า ตายไปนะฮะ ก็จริงๆก็จะมีอีกหลายปุ่มนะให้เราเลือกนะครับปุ่มนี้ก็เป็นปุ่มแชทนะฮะอาจจะลักษณะของการพูดชั่วคราวเช่น เน้นเป้าหมายก็จะมีขึ้นมาเลยว่าเน้นเป้าหมายนะฮะ รวมกลุ่มก็คือ all นั่นเองนะฮะเวลาซื้อของเนี่ยนะจะมีไอเทมแนะนำมานะฮะแต่จริงๆแล้วเราจะไปเข้าไปเลือกก็กดปุ่มนี้ก็จะมีให้เลือกหลายแบบเหมือนกันนะฮะแต่แนะนำว่า ไม่ค่อยทันกินหรอกซื้อแบบไอเทมแนะนำนี่แหละยิงไปมั่วๆเน้น step เน้น step พูดเลยเน้น step นะเราแตะค้างไว้นะฮะเพื่อดูได้ว่าทำอะไรได้นะฮะ Explosive Arrow ฮะเรียกธนูสวรรค์จากฟากฟ้าใส่ศัตรูนะฮะแบบสุ่มทุกๆ1 วินาที นะฮะโอเค ขออนุญาตเหลมองคือมองผ่านจอของกล้องมันยากนะมันเล็กอะ นี่นะ1เนี่ย2มีตัวเลขขึ้นไหมฮะ3 4หลังจากนั้นก็จะขึ้นเป็นรูปนี้หลังจากนั้นพอเรากดปุ๊บก็จะยิงรัวๆแล้วตัวเนี้ย ใครจะเล่นก็เล่นได้นะตัวนี้ ก็มีแผนที่มุมนี้นะฮะดูกันซะบ้างนะฮะ คนเก่งก็จะมาตุ๋ยเรานะฮะเราก็จะตาย อะไรมาแก๊งใช่ไหมมาแก๊งใช้ศัพท์โอ้โห เฮ้ยอย่า เราก็สามารถเนี่ยฮะอันนี้คือมาตรฐานของการยิงนะเราก็จะปรับทิศทางได้นะฮะ อ้าว อุ๊ยอุ๊ยขอโทษอย่ายุ่งกับฉันเลยเนี่ยถ้าเขาอยู่ในวงกลมเขาก็จะโดนธนูเราไปเรื่อยๆฮะ นี่ไงเราก็ drop วงกลมไปมันก็จะตกมาตรงวงกลมที่เรา drop ไว้ฮะ ถ้าเขาเข้าไปในวงกลมนะ อย่ามายุ่งกับฉันเลยเนี่ยพอเพื่อนยิงเราก็นี่นะเอาสักหน่อยไหม เอาสักหน่อย ผมไม่อยากจะทำเท่าไหร่นักนะฮะ ประมาณนี้ นะก็ซื้อของจากตรงนี้ได้เลยฮะเอาไอเทมแนะนำไปแหละบางทีมันนะฮะ โอเคนะฮะก็ไปลองเล่นกันได้นะฮะสนุกจริงๆเกมนี้บอกเลยว่าเล่นแล้วเสพติดมาก เสพติดอย่างแท้จริงกดไม่โดนมองผ่านจอ นะฮะ เนี่ยเราปล่อยปุ๊บก็จะแบบตู้ก็จะตกเงี้ย ท่านี้จะเป็นแบบแรนดอมไปถึงกันนะนี้ใช่ไหม เนี่ยตกมาเรื่อยๆอันนี้ตกมาเรื่อยๆไหมตกมาเรื่อยๆในขณะแบบวงกลมมันวิ่งไปอ่ะเจ๋งนะเขายิงกันนัวๆแล้วก็แบบไปใส่เขาอะไรเงี้ย โอ้ยเล่นแล้วหยุดไม่ได้อ่ะเล่นต่อได้ไหมสนุกอ่ะ ทำไมจะทำไมพี่จะทำไม พี่จะทำไม พี่จะทำไม พี่จะทำไมพี่จะทำไม เฮ้ยโอ้โหเสียชีวิตว่ะ สดนะสด โอเคนะฮะก็ฝากไว้ด้วยฮะเกมนี้ใครที่อยากเล่นนะฮะก็โหลดฟรีนะฮะเกมนี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะเกมนี้ชื่อว่า Realm of Valor นั่นเองฮะ Realm of Valor นะฮะไปลองหาเล่นกันดูได้นะจ๊ะไปละ